สวัสดีค่ะพบกับแม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้แม่เพลินมีไพ่2ใบนี้1และ2นะคะกับหัวข้อที่ว่าอดีตชาติเรากับเขาคนนั้นเป็นอะไรกันนะคะนะก่อนที่จะเลือกกองไพ่กดติดตามนะคะ กดหัวใจแล้วเดี๋ยวคอมเมนต์นะคะว่าเลือก1หรือ2นะคะแต่ที่สำคัญนี่เราใช้พลังงานโดยรวมอาจจะตรงได้หรือไม่ตรงได้นะคะนำไปปรับใช้เท่านั้นเมื่อพร้อมแล้ว1และ2อดีตชาติเรากับเขาคนนั้นเป็นอะไรกันนะจ๊ะไพ่ขึ้นมาค่ะขอ3ใบก่อนนะคะอดีตชาติเราเป็นอะไรกันขอดูปัจจุบันชาตินี้ก่อนค่ะไพ่ขึ้นมา9ดาบค่ะมีปัญหานะคะ Queen of Wands นะคะเรากับเขาน่าจะเป็นหัวหน้าและลูกน้องก็เป็นไปได้ หรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าและอ่อนกว่ากันประมาณนี้น่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งก็ได้นะจ๊ะถามว่าปัญหาคืออะไรในความสัมพันธ์เนี้ยเรากับเขานะคะณปัจจุบันเป็นหัวหน้าและลูกน้องกันใช่ เป็นคนที่มีอายุมากกว่าน้อยกว่าใช่ แต่ว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไรค่ะไพ่ขึ้น The Empress มีความสัมพันธ์นะคะแม่เพลินคิดว่าความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วยหัวหน้ากับลูกน้องมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วถามว่าปัญหาคืออะไรแม่เพลินถามให้ค่ะ ปัญหาคือ มันอยู่ในความที่ถูกต้องเพราะปัญหาคือเราไม่สามารถที่จะอยู่ในที่แจ้งได้เป็นความรักที่เป็นความลับ ดังนั้นแม่เพลินจะถามว่าอดีตชาติเรากับเขาเป็นอะไรกันจ้าไพ่ขึ้นมาซิ King of Swords ค่ะปัญหาคืออุปสรรคปัญหา ชาติภพที่แล้วมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความคิดความเครียดค่ะเรื่องอะไรบ้างคะไพ่บอกว่านะคะ มีในเรื่องของความรู้สึกทำให้เขาเสียใจตัวเราน่าจะเคยทำให้เขาเสียใจมา แล้วในชาตินี้ล่ะคะเราควรจะทำอย่างไรดีค่ะไพ่บอกว่า Star ให้ยอมรับความเป็นจริงว่าความเป็นจริงณปัจจุบันนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ อย่าไปคิดอย่าไปเครียดมากนะคะแม่เพลินเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 2 ไว้นะคะ อดีตชาติเรากับเขาเป็นอะไรกันคะแม่เพลินขอดูนะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะไพ่ขึ้น Eight of Pentacles ค่ะ แล้วก็Knight of Swords ค่ะแล้วก็ Six of Swords แม่เพลินคิดว่าปัญหานี้มันเรื้อรังคาราคาซังนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาคืออะไรแม่เพลินขอดูความสัมพันธ์ก่อนนะ ความสัมพันธ์คืออะไรจ๊ะไพ่ขึ้น Queen of Cups ค่ะ เราเครียดเราน้อยใจในตัวเขาบ่อยๆ มากๆ เราเครียดเราคิดไม่ค่อยสบายใจกับตัวเขาคนนั้น ไม่สบายใจเรื่องอะไรค่ะไพ่ขึ้น The Strength นะคะแม่เพลินคิดว่านะคะ ตัวฝั่งเขาอะแม่เพลินคิดว่าตัวฝั่งเขาไม่เราหรือเขาน่าจะมีคนของเขาอยู่แล้ว ไม่อยากจะอ่านไพ่แบบนี้เลย แต่ว่ามันขึ้นมาแบบนั้น ดังนั้นเราอาจจะไปรักคนมีเจ้าของ รู้สึกว่าเฮ้ยถูกใจเขารักเป็นไปไม่ได้อารมณ์ประมาณนี้แล้วเขาล่ะคะรักเราหรือเปล่าแม่เพลินถามให้ ตัวเขานะคะแม่เพลินคิดว่าเขารู้สึกดีกับเรา แล้วถามว่าปัญหามันคืออะไรแม่เพลินถามแบบนี้ปัญหาคือ ก็อย่างที่บอกอะปัญหาคือเขามีคนของเขาหรือเรามีคนของเรา ถามว่าอดีตชาติเรากับเขาเป็นอะไรกันค่ะไพ่ขึ้น Five of Pentacles ค่ะ เป็นคนที่เคยทำบุญร่วมกันมา เป็นคนที่รับปากเกื้อกูลกันมานะคะ เป็นคนรักกันในอดีตชาติ แล้วชาตินี้ทำไมไม่สมหวังล่ะคะไพ่บอกว่านะคะ มันเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบ ตั้งจิตอธิษฐานกันไว้และตามกันมา เพราะฉะนั้นชาตินี้จึงไปไม่ได้ เพราะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ ควรทำอย่างไรนะคะ ตัวเองลองกลับไปคิดดู